เปิดตัวแล้ว Amazfit X สมาร์ทวอทช์หน้าจอโค้งมี GPS ในราคา 4,800 บาท เปิดตัวแล้ว Amazfit X สมาร์ทวอทช์หน้าจอโค้งมี GPS ในราคา 4,800 บาท ล่าสุดทาง Huami บริษัทในเครือเดียวกันกับ Xiaomi ได้เปิดตัว Amazfit X ที่มีหน้าจอ AMOLED โค้งขนาด 2.07 นิ้ว ความละเอียด 206 คูณ 640 พิกเซล และความสว่างสูงสุด 400 นิต โดยทาง Amazfit มีความภูมิใจในการออกแบบเป็นอย่างมากครับ เพราะไม่เพียงแต่มีหน้าจอโค้งแล้ว ยังรวมไปถึงแบตเตอรี่ด้วยครับ ที่ใช้กระบวนการในการผลิต โดยการใช้ความร้อนสูงถึง 700 องศาเซลเซียสในการผลิตจอแสดงผลและเมนบอร์ด และทำกระบวนการตัดอีกถึง 6 ขั้นตอนครับ เพื่อให้ได้ความโค้งถึง 92 องศา Amazfit ได้เปลี่ยนจากปุ่มกดปกติ มาใช้เป็นแบบสัมผัสที่ไวต่อแรงกดเอาไว้ที่ด้านข้างครับ ส่วนการวัดอัตราการเต้นของหัวใจที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ช่วยให้แน่ใจว่าจะวัดอัตราการเต้นของหัวใจของคุณได้ถูกต้องตลอด 24 ชั่วโมง รวมถึงเซ็นเซอร์อินฟราเรดที่จะช่วยวัดระดับออกซิเจนในเลือดของคุณได้อย่างแม่นยำ และด้วยการทำงานร่วมกันของเซ็นเซอร์ทั้งหมดนี้ทำให้เจ้าสมาร์ทแบนด์ตัวนี้สามารถวัดระดับความเครียด และประเมินการนอนหลับ แถมยังรองรับระบบระบุพิกัด GPS และ GLONASS เพื่อใช้ในการออกกำลังกาย วิ่ง และปั่นจักรยานมาให้ด้วยครับให้แบตเตอรี่มาที่ 205 มิลลิแอมป์ใช้งานได้ต่อเนื่องนานถึง 7 วัน ต่อการชาร์จเพียง 1 ครั้งครับ Amazfit X ยังสามารถกันน้ำลึกได้สูงถึง 50 เมตร และเมื่อคุณได้จับคู่กับสมาร์ทโฟน เจ้า Amazfit ยังสามารถแนะนำการออกกำลังกายให้คุณได้ถึง 9 โหมดครับ พร้อมทั้งแสดงการแจ้งเตือนสายโทรเข้า และข้อความจากแอปต่างๆ ได้ด้วยครับ Amazfit X มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีคือ Eclipse Black และ New Moon Glow Amazfit X พร้อมเปิดให้สั่งซื้อล่วงหน้าผ่านทาง Indiegogo โดยได้เปิดระดมทุนการผลิตอยู่ที่ราคาเพียง 149 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 4,800 บาทไทยครับ โดยราคาปกติจะอยู่ที่ 329 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 1,660 บาทครับ ซึ่งจะเปิดวางจำหน่ายเดือนสิงหาคมปี 2020 นี้ครับ